ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot and Lucky Candle ทุกๆคน แล้วก็ครอบครัว Alvisoat My Tarot นะคะ ที่อยู่ในช่องแฟนเพจ Facebook ที่ตามมาดูนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนสิงหาคม ให้กับชาวราศีตุลนะคะ โดยการอ่านวันนี้มันจะเป็นการอ่านแบบ general reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เนาะมันเป็นดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วกันอะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังให้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ เดี๋ยววันนี้การอ่านของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 รูทใหญ่ๆ ก็คือคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่รายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกที่ description ได้เลยนะจ๊ะได้ทำเป็น time stamp ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ไปคลิกดูกันได้เลย มี time stamp สำหรับทำให้แต่ละกองแต่ละกองก็อยู่แล้วนะคะ ก็ไปดูในตรงนั้นได้ การเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เป็นแบบตะวันตกก็ไปเช็คกันได้ที่ใน description ได้เลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสดสถานการณ์คนโสดของชาวราศีตุลชาวราศีตุลสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดของคุณเนี่ย มันอยู่ในเวทีไหนคะ มันอยู่ในเมนไหนที่โอ๊บได้เปิดเจอในวันนี้ Two of Wands High Priestess โอ้บางท่านนะคะเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนมาเลยนะเนี่ย บางคนเพิ่งแบบว่าเพิ่งได้โสดแบบไม่นานอะ่ะเพิ่งโสดมาเลยอะ่ะ หรือบางคนที่เป็นคนโสดอยู่แล้วอะ่ะ คุยกับใครแล้วเพิ่งจบความรักความสัมพันธ์มาเพิ่งจบเรื่องของคนคุยคนนี้มา มันมีพลังงานอะไรบางอย่างออกมาว่าคุณกับเขาไปต่อกันไม่ได้ หรือมันดูแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้คุณเลยตัดสินใจเดินออกมา ตัวคุณน่าจะเป็นฝ่ายเดินออกมามากกว่าที่แบบว่าเขาเป็นฝ่ายเดินออกเขาเดินเป็นฝ่ายที่ออกไปนะเหมือนตัวคุณเดินออกมามากกว่านะ <coughs> ไพ่พลังงานของตัว8เหรียญเนี่ยมาในตำแหน่งที่คุณรู้สึกว่าพยายามเต็มที่แล้วแหละ มันได้ที่สุดของสำหรับคุณแล้วแหละ High Priestess Death มันเป็นการจบของความรักความสัมพันธ์ที่ ถ้าเป็นแบบคนคุยก็คือคุยคุยกันไปอย่างนั้น ตัวเขายังแบบว่าไม่ได้จริงจังกับเราขนาดนั้น Six of Cups เป็นพลังงานของคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ Ace of เนี่ยไพ่พลังงานของ8ถ้วยออกมาแล้วคือเหมือนว่าคุณ move on แล้ว คุณไม่เอาแล้วอ่ะคุณพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปในความรักครั้งใหม่ของคุณมากกว่า มันเหมือนแบบเป็นเพิ่งแบบว่าเพิ่งโสด หรือบางท่านเพิ่งจบกับอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังไป แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ในช่วงเวลาของ เดือนนี้นะคะอ่ะขอดูไพ่เดือนนี้หน่อยสิว่าแล้วไพ่เดือนนี้สถานการณ์ความรักมันเป็นยังไงต่อ คนโสดราศีตุลสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นอย่างไรต่อเจ้าคะ ไพ่พลังงานขึ้นไพ่พลังงานของตัว Queen of Wands นะคะ ดูแล้วเหมือนในเดือนนี้มันมี The Strength ขึ้นมาอีกอะ <coughs> คุณจะได้พบเจอใครบางคนที่อายุเท่ากันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้นำสูงหรือว่าทำงานเกี่ยวกับแวดวงสังคมที่จะต้องพบปะผู้คนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ทำงานที่จะต้องเจอคนเยอะๆอะคุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ <coughs> พลังงานของ Two of Cups เนี่ย แป๊บนึงนะ <coughs> พลังงานของ Two of Cups เนี่ยมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ชัดเจนว่า คุณจะได้พบเจอเนื้อคู่หรือว่าพบเจอคนที่ถูกใจ เป็น New Brand The Beginning ใหม่ๆ Ten of Cups เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุยด้วยแล้วสบายใจที่สุด เป็นคนใหม่ๆได้เข้ามานะคะ ชาวราศีสิงห์ได้ ชาวราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะ พลังงานของไพ่พลังงานของ คนที่เคยคุยไปแล้วแบบนานๆไปแล้วเคยคุยกันมาแบบนานมากแล้วแบบจบความรักความสัมพันธ์ลงอาจจะมี return กลับมาก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็อีกเวทีหนึ่งเพราะมันมีไพ่พลังงานของอัศวินถือถ้วยขึ้นเป็นคนเก่าๆที่เคยแบบว่าเคยเจอเคยพูดคุยกันแหละแต่ไม่ได้ว่าอยู่ใน main ของเรื่องของความรักหรอกแต่ว่าพอมันมาถึงจุดเนี้ยมันได้แบบว่ามีการอยากจะศึกษาดูใจกันมากกว่าระดับที่เคยให้กันไว้แต่ก่อนนะคะมันก็เลยแบบว่าออกไปทาง main energy หลักที่ว่าอาจจะพัฒนากันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็คนใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันเป็นคนที่ชอบทำงานที่อยู่กับแวดวงสังคมที่แบบว่าต้องพบปะพบเจอคนอยู่บ่อยครั้งอ่ะ คนคนนี้จะได้พบเจอจากเพื่อนแนะนำมาให้หรือคนที่ทำงานอ่ะแนะนำมาให้คุณได้เจอเขานะคะแรกๆอาจจะแบบรู้สึกว่ามันถูกชะตากันก็คุยๆเล่นๆแป๊บๆไปๆมาๆกับ มันเป็นแบบว่า เข้าขากันได้ดีแล้วก็เลยบอกว่าคุยกันมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่สามารถพัฒนาต่อได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ โอ๊ตขอดูหน่อยสิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย <coughs> มันจะเป็นเวทีไหนต่อคะบทสรุปเอาคำของคนโสด คนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันขึ้นอัศวินถือไม้เท้ามาแล้วก็ไพ่พลังงานของตัว Six of Swords Six of Swords มาลงในตำแหน่งต่อมาก็คือพลังงานของอัศวินถือเหรียญ สี่ถ้วยดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเวลาเนี่ยเหมือนตัวคุณยังไม่เลือกที่จะแบบว่าชัดเจนกับเขาหรอกเหมือนขอแบบว่าดูเชิงไปก่อนดูเขาไปก่อนเพราะ The Magician ขึ้นคุณต้องการความแบบว่าความชัดเจนในตัวเขาแต่ว่าเขายังแบบว่ายังไม่ค่อยชัดเจนยังแบบคุณเลยเลือกที่จะแบบว่าขอดูเชิงไปก่อนว่าเขาจะมาเล่นในรูปแบบไม้ไหนแต่มองดูแล้วในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะคุณได้เจอคนที่ใช่นั่นแหละแต่ว่าอาจจะต้องดูใจกันไปก่อนมันอยู่ในรูปแบบของการที่ดูเชิงคนคนนี้แต่ว่าแนวโน้มในอนาคตมีโอกาสได้คบหาดูใจกันในระยะยาวนะจ๊ะแต่ตอนนี้เหมือนว่าตัวคุณมีปมปัญหาความรักคุณเลยเลือกที่จะแบบว่าไม่กล้าลง detail หรือลงลึกในเรื่องของความรักกับคนคนนี้มากคุณกลัวเจ็บอีก คุณกลัวเจ็บอีกเหมือนครั้งที่ผ่านมาคุณก็เลยเลือกที่จะอยู่แบบนิ่งๆเฉยๆรอดูเชิงเขาว่าเขาจะเอาไงต่อเล่นเกมแบบว่ามีชั้นมีเชิงมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างคะ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง Soulmate ขึ้นนะจ๊ะ เตรียมกินนะจ๊ะ พลังงานของไพ่ตัว Soulmate ขึ้นมากกับไพ่อีกใบหนึ่งแล้วขออีกใบหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเคลียร์คนเก่าๆออกไป คนที่คุณรู้สึกว่าอีนี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย เอามันออกไป ไม่ต้องแบบว่าไปคิดแบบเสียดายมัน เพื่อคุณจะได้ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา พลังงานความรักความสัมพันธ์มันจะมีคนที่ใส่หน้ากากหลอกลวงอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนเก่าๆที่มาขอโอกาสอะไรเงี้ย ถ้าดูแล้วมันไม่ work ก็ปล่อย ดูแล้วมันไม่ work ก็ปล่อย เพื่อที่ดึงดูดเนื้อคู่คนที่ใช่สำหรับคุณเข้ามานะคะ พลังงานความรักดีๆจะได้มีเข้ามา ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาปล่อยคนที่ไม่ใช่ออกไปเนาะ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ราศีเขาหน่อย สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description นะคะ ราศีเกิดเขาเนี่ยลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดเขาอยู่ในราศีอะไรคะ ของคุณก็สามารถเช็คได้นะที่ description ราศีเกิดของเขาอยู่ในราศี Libra ราศีตุล <laughs> ราศีคุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุลด้วยกันก็ได้นะ คนที่เป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ย ชาวราศี Aries ราศีเมษ Capricorn ค่ะ ราศีมังกร ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาอาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีตุลราศีเมษและราศีมังกรนะคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปกันต่อ สถานการณ์คนมีคนคุยคะคนมีคนคุยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคนคุยเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ The Chariot นะคะ ไพ่ The Fool 9ไม้เท้า 7ไม้เท้า Justice ค่ะ King of Pentacles จ้า Four of Swords จ้า วางไพ่สวยๆก่อน Main Energy ของคุณคือไพ่ Chariot บางท่านดีลกับชาวรักต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น หรือคนรักทางไกลต่างจังหวัดได้หมด อาจจะไม่ค่อยได้พบปะพบเจอกันเท่าไหร่ มันมีการแบบว่าบางอีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก มันมีการเหินเหินกันออกห่างเหินกันออกไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีการระแวงกันเกิดขึ้น มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นใจกันว่าจะเอาไงต่อ จะไปต่อดีไหมหรือยังไงจะติดมันมีการหาความยุติธรรมให้กับตัวเองในเรื่องของความรัก เพราะว่าเหมือนตัวเขาก็มาหายหายเขาเป็นคิงถือเหรียญนะคะ ที่ค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ค่อยได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบมี choice มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะเสน่ห์แรงนะคิงถือเหรียญเนี่ย Four of Swords เหมือนตอนนี้คุณต้องการจะพักผ่อนเรื่องปัญหาความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าคุยแล้วมันยังไม่เห็น main ที่แบบว่าสามารถไปต่อได้เลย Ten of Ten ถือไม้เท้าเนี่ยก็คือ10ไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกลายเป็นค่อนข้างที่จะคุณจะต้องแบกอะไรบางอย่างที่มันหนักอึ้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ Ten of Wands เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าตอนนี้คุณกำลังแบกอะไรหนักๆไว้อยู่คุณรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินอยากจะแบบปล่อยวางมันไปหมดแล้วอ่ะคืออยากแบบว่าปล่อยมันทิ้งไปเลยอ่ะคือยิ่งทำยิ่งพยายามมันยิ่งแบบว่ายิ่งเหนื่อยอ่ะ มันเหมือนใกล้เข้านะมันเหมือนว่าคนสองคนได้ใกล้ชิดกันก็จริงนะแต่ความรู้สึกคุณมันเหมือนความรู้สึกของคุณมันยังรู้สึกเหมือนว่ายังไกลอยู่เลยอ่ะมันเลยกลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ดูแล้วรู้สึกเหนื่อยตอนนี้คุณอยากจะ protect ตัวเองอยากจะอยู่นิ่งๆไม่สนใจไม่ทำอะไรแล้ว save ตัวเองมากขึ้นเรื่องของความรู้สึกตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ขอดูหน่อยว่าไพ่พลังงานของตัวเดือนเนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันจะไปในเวทีไหนจ๊ะนี่ไง5ถ้วย2เหรียญ The Hierophant คุณเริ่มนิ่งแล้วคุณเริ่มนิ่งแล้วคุณจะไม่แบบว่าพยายามอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วคุณกลายเป็นคนที่ให้เขาเป็นฝ่ายพยายามบ้างแล้วก็ให้เวลามันเป็นตัวกำหนดเอาแล้วกันเพราะตอนนี้คุณเหนื่อยที่จะแบบว่าพยายามแล้วอะ Six of Wands คุณเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามแล้วอะ The Devil ขึ้นอีกมันเหมือนว่าคนสองคนเนี่ย <coughs> มันต่างฝ่ายต่างมันมี choice ให้เลือกเหมือนกันเยอะแยะไปหมดเลย <coughs> คนหนึ่งเขาก็มี choice คุณก็มี choice ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้สนใจอะไรมากถ้าสมมติว่าต้องตัดก็คือต้องตัดเพราะว่าคุณได้ทำแบบเต็มที่แล้วอะ The Lover มันมาในตำแหน่งของไพ่ The Devil บางท่านอาจจะต้องเตือนในเวทีที่ว่าอาจจะมีรักมือที่สองมือที่สองมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องบางท่านเขาอาจจะแบบว่ามี choice อีกหลายๆคนที่อยู่ในตัวเขาที่เขายังไม่ได้เปิดเผยเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวหรือตัวคุณก็เหมือนกันอาจจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวเหมือนกันเพราะฉะนั้นพลังงานความรักความสัมพันธ์ในเวทีเดือนเนี้ยอาจจะยังไม่ขาดแต่ปัญหาตามมาคือมันจะมีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเข้ามา ตัวคุณอาจจะนิ่งมากขึ้นแล้วเลือกที่จะไม่ทำอะไรแล้วก็คือปล่อย ถามว่าเวทีนี้มันจะจบลงในเวทีในแบบไหน ถ้ามองจากไพ่อะยังไม่จบหรอกแต่มันจะมีปัญหาตามเข้ามาที่ว่าคนสองคนจะเล่นสงครามประสาทกันมากขึ้น คนหนึ่งนิ่งคนหนึ่งเริ่มทำตัวประชดอีกคนหนึ่งก็นิ่งนิ่งนิ่งอย่างเงี้ยใส่ๆกันอย่างเงี้ยมันเป็นประเด็นที่อยากจะต้องแบบต้องเคลียร์กันอีกนานถามว่ามันจะไปต่อได้ไหมมันยังไปต่อได้นะแต่ต้องมีการแบบว่าปรับความเข้าใจกันก่อน ถ้ายังเล่นสงครามประสาทอันนี้ยากที่จะแบบไปต่อได้ฟีลของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่จบลงได้ดวงมันไม่ได้แบบว่าชัดเจนว่าแน่นอนว่ามันต้องแบบไปอย่างนี้ 100% มันเปลี่ยนได้ที่การกระทำของตัวเราและความคิดของเราปัจจัยตัวนี้แหละที่จะทำให้ดวงมันเปลี่ยน มันยังไปต่อได้แหละต้องอยู่ที่ตัวพวกคุณอะว่าจะเปลี่ยนดวงยังไง แต่ว่ามองดูแล้วว่าถ้าปรับความเข้าใจกันได้คุยกันได้เคลียร์กันได้ ปัญหาต่างๆจะเคลียร์ลงแบบปลดล็อกเลยกลางๆเดือนสิงหาน่าจะปลดล็อกได้ เนี่ยพอพลังงานของ The Judgment ขึ้นแล้วอะเป็นไงมันก็ไปต่อได้อะทุกอย่างมันตื่นรู้แล้วทุกอย่างมันได้กลับมา reset กันอีกครั้งหนึ่งความยุติธรรมที่คุณเรียกร้องหรือว่าอะไรที่คุณต้องการมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ขอดูหน่อยว่าบทสรุป outcome จะเป็นอย่างไรต่อค่ะ บทสรุป outcome นะคะ ขึ้นไพ่พลังงานของ Ace of Wands ขึ้นมาในตำแหน่งของเด็กถือ10เหรียญขึ้น9เหรียญขึ้น Wheel The World ขึ้น Wheel of Fortune ขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสแล้วแหละ พวกรักทางไกลทั้งหลายที่คุยกันแบบว่าชาวต่างชาติทางไกลหรือว่าเป็นพวกชาวต่างแบบอยู่ต่างจังหวัดกันไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยหรือเจอจากสื่อโซเชียลมีเดียกันมาเนี่ย มันจะมีการพูดคุยและหาคำตอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Star ขึ้นอย่างเงี้ยมองให้เลยว่าพลังงาน The Star The World เนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ว่าความรักมันจะไปรอดนะ แต่ว่าคุณสองคนต้องเข้าใจรายละเอียดและ detail ที่มันเกิดปัญหา เข้าใจปัญหาแล้วคุณจะได้แก้มันถูกเนาะ Free Will ของคุณเนี่ยพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นวงล้อเสี่ยงโชคอะถ้าคุณคิดจะวัดดวง คุณก็จะได้ในของที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณวางแผนดีๆ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นทำอะไรคิดได้คิดหลังดีๆแล้วกันนะ แต่มองดูแล้วว่าในเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์มันยังแบบว่ายังคลุมเครืออยู่ แต่ถ้าเคลียร์กันได้ มันจะปลดล็อกความคลุมเครือทันที กลางๆเดือนนี้จะดีขึ้น ถ้าคุณเคลียร์กันได้ก่อนกลางเดือน ความรักความสัมพันธ์จะไม่ตึง จะไม่แบบว่ามามาหายหายจะมีการแบบว่า take action สม่ำเสมอ บางท่านอาจจะแบบว่าเลื่อนคาดกันได้ เลื่อนกลายเป็นคนจากคนคุยกลายเป็นแฟนกันได้นะคะ ในระยะยาวนะ เพราะว่า Ace of Wands มันเป็นไพ่พลังงานของโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในตัวคุณ The World เปิดทางให้คุณแล้ว The Sun ได้ The Star ขึ้นด้วย แล้วก็มากับไพ่ Wheel of Fortune ด้วย ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณกำหนดโชคชะตานะจ๊ะ อันนี้ ขอดูหน่อยสิว่าไพ่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างคะไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้าง เคมีจูนเคมีให้เข้ากัน เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น พลังงานของความรักความสัมพันธ์จะต้องมีการปรับความเข้าใจ แรงอธิษฐานอะไรบางอย่างที่เคยอธิษฐานมันจะได้ประสบความสำเร็จ บางทีเราพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองด้วย พลังงานของตัวเงื่อนไข เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีแนวโน้มให้คุณนั่นแหละ แต่ว่าเงื่อนไขที่เขาให้คุณก็ต้องพยายามด้วยตัวเองด้วย ต้องมีการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น บางอย่าง มันเป็นเรื่องของการที่คนสองคนจะต้องมองปัญหาให้เป็นแนวทางเดียวกัน แล้วค่อยๆพูดคุย เจรจากันเรื่อยๆ ให้มันแบบว่ามันหาตรงกลางและหาข้อตกลงระหว่างกันให้ได้ แล้วความรักความสัมพันธ์มันจะกลับมาดีเองอะจ๊ะขอดูหน่อยสิว่าไพ่พลังงานของตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะจ๊ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีเจมินีค่ะ มิถุน ทอรัสค่ะ พฤษภ Sagittarius ค่ะราศีธนู ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ธนูพฤษภและราศีมิถุนนะจ๊ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้เช็คได้ที่ description นะ ต่อไปสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่คนมีประเด็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ The Chariot อีกแล้วรักทางไกล ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นหรือคนที่เป็นเกี่ยวกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เจอกันเท่าไหร่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นตัวกำหนดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Fool ขึ้นมันเหมือนคล้ายๆอันเมื่อกี้นี้เลยอะSeven of Wands The Fool แล้วก็ Judgment นะขึ้นมาในตำแหน่งประมาณที่ค่อนข้างว่าช่วงเวลานี้คนสองคนไม่ค่อยได้มีเวลาให้กัน Six of Pentacles แต่ว่าในเรื่องของการรับผิดชอบต่างๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายมีการส่งมาให้เหมือนกันส่งเงินส่งอะไรมาให้ไม่ขาดแต่เรื่องของความรักมันดูนิ่งๆ King of Cup เหมือนตัวเขาหรือตัวคุณเปลี่ยนไปในชัดเจนสัมผัสได้แหละว่าเขาเปลี่ยนไปตัวคุณน่าจะสัมผัสได้ว่าเขาเปลี่ยนไป ตัวเขาก็น่าจะสัมผัสได้ว่าคุณก็เปลี่ยนไปเช่นกันนะคะ The Emperor มันเป็นไพ่พลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ เหมือนชาวราศีเมษอะ The Moon คิดมาก บางอย่างคือข่มบางอย่างคือทำตัวแบบว่าเข้มแข็งแต่ในใจคือแบบว่าคิดมาก อีกคนไม่สนใจปล่อยปละละเลยเราหรือความรักความสัมพันธ์มันดูแบบว่าขาดช่วงไปทำให้แบบว่าคนสองคนมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้คุยกันและความรักมันตึงมันค่อนข้างตึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าตอนเนี้ยมันเหมือนว่ามันแทบจะแบบไม่รู้จักกันแล้วอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้The Chariot เนี่ยมันเป็นไพ่พลังงานของคนรักทางไกลแล้วก็เป็นการที่ เขาเรียกว่าคิดมากแต่ว่าพยายามทำตัวแบบใจดีสู้เสือก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับ The Moon อะคือมันมีพลังงานดาวจันทร์สถิตทั้งคู่อะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนสองคนที่มันเป็นไพ่พลังงานตัวตนของตัวคุณตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบพยายามไม่ใส่ใจแต่คือในใจคิดมากพยายามทำทุกอย่างให้ปกติแต่ในใจคิดมากอะไรเงี้ยมันเป็นแบบนี้เก็บนู่นเก็บนี่มาคิดอยู่บ่อยครั้งอะค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ขอดูหน่อยสิว่าแล้วเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นไงต่อค่ะ มันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ Ten of Swords มันรู้สึกว่ามันถึงจุดตัดที่จุดวิกฤตแล้วแหละว่าคุณไม่โอเคกับการที่เขาเป็นแบบนี้คุณมีการพูดคุยกับเขามากขึ้น Seven of Cups เนี่ย แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของอารมณ์เพราะว่าไพ่ห้าดาบมาอย่างเงี้ยระวังในเรื่องของอารมณ์ดีๆแล้วก็ Queen of Cups ขึ้นมาในตำแหน่งที่อยู่ในช่องข้างที่จะแบบ ตำแหน่งที่5ลงกับไพ่พลังงานของ Ace of Cups อะมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะไปได้ดีนะแต่พลังงานมันยังแบบไม่ชัดเจนขนาดนั้น สิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเป็นตัวที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยแย่ลงคืออารมณ์ของคุณและคำพูดของคุณใบนี้กับใบนี้เป็นเรื่องของอารมณ์และคำพูดถ้าเกิดพูดคุยกันแล้วให้มันแบบว่าดีขึ้นต้องค่อยๆใจเย็นค่อยๆเกลี่ยไก่กรอบ <laughs> ค่อยๆแบบว่าไก่เกลี่ยหน่อยนะQueen of Cup กับไพ่พลังงานของ Ace of Cup เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยคุณในเรื่องของการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองใจเย็นตอนนี้มันจะมีต้องการที่แบบว่าการที่ทำตัวเองใจเย็นก่อนแล้วค่อยไปพูดคุยเด็กถือเหรียญทำอะไรค่อยๆแบบค่อยๆไปค่อยๆไปหาเหตุผล เพื่อปิดช่องโหว่ในจุดที่คุณอยากจะปิดนะ ขอดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย เอาคำบทสรุปจะเป็นอย่างไรต่อ ไพ่ตัวตน Wheel of Fortune ขึ้น โอเคแล้วแหละว่าตัวคุณน่าจะได้พบเจอความรักที่กลับมาดีเหมือนเดิม Ace of Pentacles ไพ่พลังงานของตัวเด็กถือ ไออัศวินถือเหรียญ แล้วก็อัศวินถือไม้ Four of Cups ไพ่ The Magician มันจะมีการพูดคุยกันมันจะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แหละ The Empress เขาบอกว่าใครที่ว่ามีปัญหามีการแบบว่าสัญญามั่นหมายกันอ่ะมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยกันแล้วก็ได้ทำสัญญากันบางท่านที่แบบว่าจะไปพบปะพบเจอกันบางท่านจะมีเดินทางแบบไปเจอกันเนี่ยมีโอกาสได้เจอนะคะพวกสายฝอทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสได้แบบบินไปหาแฟนอะไรนะมีโอกาสเรื่องของการเดินทางเพราะว่า The Empress มาเตือนเราว่ามันจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณบางท่านนะในจุดตัดนี้ใครที่เคยทะเลาะกันก็จะกลับมาดีมากขึ้นแต่ว่าต้องระวังเรื่องอารมณ์ในการพูดคุยนิดนึงนะ ขอดูหน่อยว่าแล้วสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ย Main Energy ของตัวไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างค่ะ Romance Angel อยากให้คำแนะนำอะไรคุณบ้างอ่ะขึ้น Soulmate ให้แล้วอ่ะเขาบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแต่คุณจะต้องรู้จักปล่อยวางในสิ่งที่มันยังไม่ถึงเวลาที่แบบว่าจะต้องไปคิดเขาอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าคุณอย่าไปคิดมุกคิดไม่แบบว่าคิดเยอะไปหมดอ่ะปล่อยมันไปก่อนแล้วค่อยมาพูดคุยกับเขามองหาแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมค่อยๆคิดค่อยๆทำไม่ต้องแบบว่าคิดทุกอย่างแบบว่าเอาไปเก็บไว้แบบว่าคิดมากเกินไปอะค่ะ ค่อยๆคิดไปทีละเรื่องแก้ไขไปทีละเรื่องดีกว่าแล้วความรักความสัมพันธ์มันจะได้กลับมาดีเองนะ ไพ่ของตัวลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างนะ ราศีเกิดของเขาอาจจะอยู่ในราศีเลโอค่ะคนราศีสิงห์ Cancer ค่ะคนกรกฎค่ะ Virgo นะคนราศีกันย์ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีต่อไปนี้ราศีสิงห์ราศีกรกฎและราศีกันย์นะคะสามารถเช็ครายละเอียดได้ที่ description ด้านล่างเลยนะมีเว็บสำหรับเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่นะคะ โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า